ฟันดูขาวมีออร่า เพราะใช้ Ora2 ใครๆก็อยากมีรอยยิ้มที่สวยงามกันทั้งนั้นใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าการที่เรามีฟันที่ขาวสะอาดอย่างเป็นธรรมชาติ จะช่วยให้รอยยิ้มของเราดูสดใส และอ่อนกว่าวัยไปถึง ห้า ปี สวัสดีค่ะ พิมฐานะคะ นี่คือผลสำรวจสุขภาพฟันของ Ora2 โดยผลวิจัยค้นพบว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะรู้สึกว่าการมีสุขภาพช่องปากที่ดี จะช่วยทำให้ดูอ่อนกว่าวัย และดูเด็กลงไปถึง ห้า ปี นอกจากนี้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทยยังคิดว่าคราบสกปรกที่ติดตามช่องฟันและกลิ่นปาก เป็นปัญหาอันดับต้นๆ ในการเริ่มดูแลสุขภาพช่องปาก และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฟันของพิมฐาดูขาว และยิ้มได้อย่างมั่นใจ เพราะมีตัวช่วยดีๆ อย่าง Ora2 นี่ไง เพราะ Ora2 ช่วยฟันแข็งแรง และทำให้ฟันขาวสะอาดดูมีออร่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทยที่ใช้ Ora2 พบว่า Ora2 ช่วยลดคราบและกลิ่นปากได้ หลังการใช้งานเพียงหนึ่งสัปดาห์ ทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น Ora2 ยาสีฟันขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ขึ้นชื่อเรื่อง whitening มาอย่างยาวนาน สิบสาม ปี ไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นแล้ว สามารถหาซื้อ Ora2 ได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย อย่ามัวรอช้ามาลองใช้ Ora2 กันดีกว่า ฟันดูขาวมีออร่า เพราะใช้ Ora2